จีนเวียดนามเนี่ยเขาปลูกจนขุดขายใน10 ปีเนี่ยนะครับใน10 ปีเนี่ยเขาขุดขายทำไมระยะการปลูกต้องฟิกไว้ที่4 เมตร4 เมตรทำไมต้องมีการดามไม้ทำไมถึงไม่ปล่อยให้ตามธรรมชาติแล้วแต่มันจะโค้งไปโค้งมาเหตุผลที่ทำไมไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันถึงโตเร็ว ทำไมมันเป็นไม้เนื้อแข็งแต่มันโตเร็ว นะฮะอันนี้คือความมหัศจรรย์ของไม้ฮวงหัวลี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะอยู่ที่สวนของคุณนพอนันต์
ครับ
นะครับคุณนพอนันต์ครับตัวนี้ปลูกมาเป็นไม้ฮวงหัวลี่นะ
ครับ
ไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ฮวงหัวลี่ท่านผู้ชมนะครับไม้ฮวงหัวลี่นี่คือไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่มาแรงมากตอนนี้นะครับปลูกกันทั่วประเทศนะฮะ77 จังหวัดนี่รับรองว่ามีปลูกทุกจังหวัดแน่นอนแล้วหงมู่ไทยแลนด์เราก็ตามไปดูเกษตรกรผู้ปลูกนะครับในเมื่อเราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเนี่ยไม้ราคาแพงนะฮะปลูกแล้วเรียบร้อยปุ๊บมีตลาดแน่นอนนะฮะสร้างมูลค่าเพิ่มสูงแน่นอนในพื้นที่คุณนพอนันต์ครับอันนี้เราปลูกมากี่ปีแล้วครับ
นี่ปีกับ8 เดือนแล้ว
ปีกับ8 เดือน
ประมา ณครับ
ปีกับ8 เดือนยังไม่ถึง2 ปีนะฮะ
ยังไม่ถึงครับ
คราวที่แล้วนะครับผมจำได้คราวที่แล้วเนี่ยเรามายังไม่ถึงปีเนาะประมาณกี่เดือนนะฮะที่เรามา
ปีกว่าที่คุณโต้งมาครั้งเดียวนะ ที่คุณโต้งมาครั้งเดียวปีหนึ่งปีนิดๆเนี่ยปีกับเดือน2
ครับผม
เดือน
อย่างนี้นะครับคือที่ผมมาคราวที่แล้วเราเห็นว่านะครับผมก็มาให้คำแนะนำกับเกษตรกรนะฮะที่ปลูกตรงนี้ผู้ปลูกเนี่ยผมให้คำแนะนำว่าเรื่องของ ทำยังไงจะให้มันโตนะฮะเพราะว่าในแปลงเนี้ย ลงทุนไปเยอะนะครับปลูกจำนวนกี่ต้นนะฮะ
1,000 พอดีเลย
1,000 ต้นพอดี
ครับ
1,000 ต้นพอดีนะครับ 1,000 ต้นนี่ก็ที่ก็ประมาณ10 ไร่นะ 1,000 ต้นระยะการปลูกก็เป๊ะเลยฮะ4 คูณ 4 เมตรเป๊ะเลยตามตำราแน่นอนตัวนี้ก็คือ วิธีการเนี่ยได้มาจากประเทศจีนแล้วก็เวียดนามแต่คราวนี้เรื่องการดูแลรักษาเนี่ย ส่วนนี้หญ้าจะค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะการเจริญเติบโตอาจจะช้าในช่วงแรกช้ากว่ากำหนดหน่อยแต่อัตราการรอดเนี่ยดีมากนะฮะอัตราการรอดแทบจะไม่ตายเลยส่วนนี้ ก็ถือว่าดูแลดีไหมดูแลดีนะครับข้อที่ต้องปรับปรุงนิดนึงคราวที่แล้วเราแนะนำไปนะฮะ คือหนึ่งเรื่องวัชพืชสำหรับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยพืชตระกูลไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นะครับส่วนไหนก็แล้วแต่ที่ถ้าหญ้าเยอะวัชพืชเยอะเนี่ยมันจะไม่ค่อยโต เป็นแบบนี้ทั่วทั้งประเทศไทยฮะแบบนี้เหมือนกันหมดผมไปเหนืออีสานกลางใต้ปัญหาเดียวกันคือถ้ามีวัชพืชนะฮะเราพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันโล่งเตียนนะครับแล้วก็2เรื่องของปุ๋ย3เรื่องของแสงแดดแสงแดดนี่ไม่ต้องห่วงที่นี่เต็มแน่กำแพงแสนนครปฐมนี่แดดเปรี้ยงๆนะฮะแดดเต็มๆเลย แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราได้ไปอยู่ที่พนมทวนกาญจนบุรีเนี่ยเราไปดูแปลงที่เกษตรกรปลูกที่นู่นนะฮะหญ้าไม่มีนะครับไม่มีหญ้าไม่มีวัชพืชแล้วเขาปลูกมา2ปี8เดือนเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่4นิ้ว4นิ้วถึง5นิ้วนะครับ4นิ้วเป็นเรื่องธรรมดามากที่นู่น ก็ถือว่าดินแถวนี้นะครับนครปฐมนี่ดินดีแต่นี่เป็นดินถมใช่ไหม
ดินถมครับแล้วก็มีพื้นเป็นดินทราย
พื้นเป็นดินทราย
ครับ
ก็สรุปแล้วท่านลากลงไปถึงข้างล่างก็ถือว่าดินดีแน่นอนแถวนี้นะฮะการดูแลรักษาแบบนี้นะครับก็หลายๆท่านนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้นะฮะเพราะว่านี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ทำ
ครับ
ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือว่าทำยังไงจะไม่ให้มีวัชพืชนะฮะแล้วก็การให้ปุ๋ยนี่ผมแนะนำคราวที่แล้วก็คือให้ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับปุ๋ยสูตร15 15 15คือให้ร่วมกันไปเลยอันนี้ทำยังไงครับคุณนพนันท์เวลาใส่ปุ๋ยเราได้ปรับปรุงยังไงฮะตอนจากคราวที่แล้ว
ก็ให้คนเอาเครื่องเจาะมาเจาะสี่ทิศทางเลย
อ๋อเจาะ4ด้านเจาะ 4มุม4 ทิศ
ใช่ สี่มุมเลยครับเนี่ยตามลง
ห่างจากต้นสักประมาณ
ก็ประมาณ 50-60 เซนใช่ครับนะฮะ
50 เซน ครับประมาณ 50-60 เซนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทำแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมดูตรงนี้ก็คือ
อันนี้เป็นหลุมุ
หล มนะฮะแล้วก็สิ่งที่ใช้เข้าไปก็คือปุ๋ยอะไรฮะ
ปุ๋ยขี้วัว
ใช้ปุ๋ยขี้วัวเลยปุ๋ยคอกมีปุ๋ยสูตรปุ๋ยวิทยาศาสตร์ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ ก็มีครั้งเดียว
มีครั้งเดียว
ใช่ครับ
ครับ
15 15 15
15 15 15นะครับสำคัญมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเรากำจัดวัชพืชให้โล่งเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยคุมโคนด้วยฟางข้าว
ครับ ครับ
อันนี้ทำตามเทคนิคทุกอย่างที่แนะนำเนาะ
ใช่ครับใช่
โอเคครับเห็นไหมฮะกลับมารอบนี้นะครับคราวที่แล้วเรามาเนี่ยใบยังเหลืองอยู่เลยนะ ใบเหลืองแล้วก็ดูแล้วมันไม่สวยงามแบบนี้นะฮะแต่ตอนนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับ ก็คือเราตัดแต่งต้นให้สูงสักประมาณ2 เมตรครึ่ง3 เมตรนะครับแล้วก็ปล่อยให้กิ่งด้านบนเนี่ยให้มันแต่งให้มันเหมือนรูปเห็ดนะฮะประมาณนี้เลย
ครับ
ซ้ายมือแขนหนึ่งขวามือแขนหนึ่งต้นที่สวยงามจริงๆแล้วนะฮะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูต้นนี้ความสูงประมาณนี้เพราะว่า ผมยกเหตุผลมาให้ฟังนิดหนึ่งนะคือที่จีนและเวียดนามที่เราไปดูงานมาเนี่ย ตัวนี้ทำไมเราต้องอ้างจีนกับเวียดนามเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ในเมืองไทย
ครับ
จีนเวียดนามเนี่ยเขาปลูกจนขุดขายใน10ปีเนี่ยนะครับใน10ปีเนี่ยเขาขุดขายทำไมระยะการปลูกต้องฟิกไว้ที่4เมตร4เมตร เขาทดสอบมาเรียบร้อยคือเขาปลูกมาระยะ2เมตรก็ปลูกเมตรหนึ่งก็ปลูก5เมตร6เมตรเขาปลูกมาหมด สรุปแล้วตัวที่ได้ผลดีที่สุดคือ4เมตร ระยะความกว้างความห่างเนี่ย4เมตร4เมตรแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือระยะที่ถูกต้อง ที่ปลูกแล้วเนี่ยใน10ปีสามารถขุดขายได้จริงเพราะว่าถ้าปลูกถี่กว่านั้นได้ไหมได้แต่มันอาจจะเป็น12ปี ที่เนื้อไม้มันจะใหญ่พอได้เพราะมันเบียดกัน
อ๋อครับ
ถ้าสมมติถี่กว่านั้นนะฮะมันต้นมันไม่โตอ่ะมันต้องใช้เวลานานต้องใช้เวลานานนานกว่าเดิมเพราะปกติเราคิดที่10 ปี 10 ปีทำยังไงจะขุดขายได้ก็คือ4คูณ4เมตรแต่ถ้าปลูกห่างกว่านั้นดีไหมปลูกห่างกว่านั้นเป็น5 เมตรได้ไหม5 เมตรเนี่ยมันจะตกไร่หนึ่ง64 ต้นถ้าปลูก5 เมตรถามว่าโตดีกว่าเดิมไหมโตดีกว่าเดิมแต่บวกลบคูณหารและความคุ้มค่าต่อหน่วยพื้นที่ เพราะมันปลูกได้น้อยจำนวนต้นแค่64 ต้นแต่ถ้าปลูก4คูณ4เมตรมันได้ไร่100 ต้นความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนี่คือเขาบวกลบคูณหารมาแล้วเอาในทางเศรษฐศาสตร์นะครับอันนี้คือฟังจากคนจีนที่เขาพูดมาแล้วเวียดนามที่เขาพูดมาคือ4คูณ4เมตรเหมือนกันเลยทั้งจีนทั้งเวียดนามอันนั้นคือแปลงที่เขาปลูกในเชิงเศรษฐกิจมาหลายชั่วอายุคนคือเขาปลูกขายกันมาแบบนี้เราก็เลยเอาแบบนั้นมาลงที่ประเทศไทยนะฮะแล้ววิธีการตัดแต่งกิ่ง ในจีนในเวียดนามนะครับถ้าแปลงที่ทำเป็นอุตสาหกรรมจริงๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม ความสูงจากพื้นขึ้นไปเนี่ยบอกเลยนะครับ2 เมตร2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรไม่เกินนี้ทำไมต้อง2 เมตรครึ่งถึง3 เมตร เพราะไม้10 ปีเวลาเขาขุดขายนะขุดขายล้มลงมาเรียบร้อยแล้วจะแซะเอาแก่นไม้เนี่ยแก่นไม้มันจะมีสูงขึ้นไปอย่างมากก็2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรไม่เกินนี้ ไอ้ที่สูงขึ้นไปกว่านั้นถามว่าต้นมันโตไหมโตแต่มันไม่มีแก่น คือแก่นมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแก่นที่จริงๆแล้วมันจะมีเยอะๆที่10 ปีขุดขายได้ในแค่นี้เพราะฉะนั้นการไว้ยอดนะฮะ ยิ่งเราไว้ยอดสูงขนาดไหนเนี่ยนะครับปัญหาเรื่องลมหักอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ไว้ขึ้นไปสูงสูงกว่านี้ไม่มีประโยชน์พูดง่ายๆไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่ได้มีแก่น มันมีแก่นแค่นี้เราก็เลยจำเป็นต้องไว้แค่นี้นะครับอันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องท่านผู้ชมทางบ้านดูนะครับว่า เห็นไหมครับเขาปล่อยเป็นรูปเห็ดแบบนี้แต่งถ้าสมมติขึ้นมาด้านล่างกิ่งขึ้นมาด้านล่างเขาก็แต่งกิ่งขึ้นมาด้านล่างแล้วก็มีการดามไม้นะครับในปีแรกปีที่2ส่วนปีที่3นี่ถ้าต้นมันโตขึ้นมาแล้วนะครับ ปีที่2ครึ่งถึง3คือดูเส้นผ่าศูนย์กลาง ของต้น ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางของต้น2 นิ้วถึง3 นิ้วแข็งแรงพอเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไม้ดามออกเลยปล่อยได้เลยตามธรรมชาติวิธีการนี้ดีกว่ายังไงดีกว่าคือลำไม้ตรงนะฮะลำไม้มันจะตรงพอเวลาต้นโตขึ้นมาเนี่ยการแซะกระพี้ไม้ทุกอย่างง่ายแล้วผลผลิตสูงการบริหารจัดการง่ายหมดแต่ถ้าต้นคดๆงอๆเนี่ย 1แซะกระพี้ไม้ยาก2เวลาคุณขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ มันกินพื้นที่ไอ้คดๆงอๆนะคุณใส่อัดได้ไม่กี่ลำแต่ถ้าขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ค่าขนส่งนะครับจากไทยไปจีนเนี่ยคอนเทนเนอร์นะครับเหมาตู้กันเนี่ยมันไม่ถูกๆนะฮะเป็นแสนนะฮะเหมาตู้คอนเทนเนอร์เป็นแสน2 แสนบาทเนี่ยแต่ถ้าคุณใส่ได้15ลำอย่างเงี้ย15ต้นมันก็เปลืองที่มากเลยแต่ถ้าคุณทำไม้ให้มันตรงเนี่ยยัดตู้คอนเทนเนอร์ไปมันจะเรียงได้เยอะประมาณ 40-50 ต้น 40-50 ต้นนี่มันประหยัดไปกว่ากันเยอะ3 เท่าอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือเป็นเหตุผลทำไมต้องมีการดามไม้ ทำไมถึงไม่ปล่อยให้ตามธรรมชาติแล้วแต่มันจะโค้งไปโค้งมาเวลาเราจะส่งไปจีนมันยาก อันนี้คือเหตุผลหลักนะครับส่วนของการตัดแต่งกิ่งด้านบนนะฮะก็ประมาณนี้เลยเหมือนที่ท่านเห็นทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นรูปเห็ดแบบนี้นะแต่ถ้ามันแตกยาวกว่านั้นทำยังไงให้ซื้อไอ้กรรไกรนะครับตัดแบบนี้กรรไกรเขาเรียกว่า
ก็ที่เชือกดึง
กรรไกรที่ต่อด้ามอะ ต่อด้ามนะครับแล้วก็ใช้ดึงนะฮะมันจะตัดชับตรงปลายกิ่งนะครับตรงปลายกิ่งตัดเพื่ออะไร
ใช่
ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆนะฮะแล้วมันต้นมันจะโน้มไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะถ้ามันโน้มไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งลมมาหักวิธีการคือตัดปลายเพราะถ้าตัดปลายปุ๊บตรงกลางนี่มันจะมาแตกเยอะแตกเยอะกว่าเดิมให้มันเป็นรูปเห็ดนะฮะเหมือนรูปเห็ดแล้วจบแล้วครับถ้าอายุ3 ปีไปนี่คือจบเราทิ้งเลย ทิ้งเลยหมายถึงว่าเราแทบไม่ต้องทำอะไรกับเขาปลายใบปลายกิ่งเนี่ยเราจะปล่อยเลยคราวนี้เพราะต้นมันใหญ่แล้วประมาณนี้แล้วก็ปล่อยเลยเขาจะมาชนกันปลายกิ่งเขาจะมาชนกัน
อืม
เรียบร้อยมันก็จะเหมือนสวนยางพาราเราคิดภาพสวนยางพารานะฮะ อันนั้นคือจบแล้วไม่ต้องทำอะไรส่วนที่เราต้องทำก็คืออาจจะต้องใส่ปุ๋ยบ้างนะฮะใส่ปุ๋ยการใส่ปุ๋ยนี่ไม่มีกฎตายตัว ใส่เยอะยิ่งดีใส่บ่อยยิ่งดีนะครับใส่ปุ๋ยเพราะตัวนี้มันชอบปุ๋ยชอบปุ๋ยชอบน้ำน้ำนี่ไม่มีกฎตายตัวนะครับใครจะลดก็ได้ไม่ลดก็ได้แต่ถ้าลดมันก็ดีมันจะโตกว่าเป็น2 เท่า นะ คุณนพนันท์ครับที่ปลูกมานี่มีปัญหาหลักเรื่องไหนบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่เรื่องหญ้า
เรื่องหญ้าเนาะ
เป็นหลักเลยหญ้าขึ้นเยอะมาก
ผมถึงแนะนำไหมครับว่าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้คิดซีเรียสอะไรมากนะครับสวนผู้เลี้ยงคิดนี่ก็เอายาฆ่าหญ้านะครับ ลงยาฆ่าหญ้านี่มันดีอย่างคือปีนึงลงครั้งหนึ่งจบ
อืม
แล้วเราไม่ได้ว่ายาฆ่าหญ้าไม่ได้ลงตลอดนะฮะ ยาฆ่าหญ้านี่จะลงแค่ 1-2 ปีแรกเท่านั้น ถ้าสมมติต้นมันเจริญเติบโตได้ที่เรียบร้อยนะเขาจะคุมแล้วมันจะหญ้าไม่ค่อยขึ้นนะเพราะว่าแสงแดดมันน้อยละ ต้นไม้มันจะคุมละมันจะจบ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้สารเคมีเราก็อาจจะใช้วิธีการตัดแบบนี้ครับ ตัดหญ้าเอาไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับบางคนไม่ชอบสารเคมีบางคนชอบทำเกษตรอินทรีย์จะได้ไม่อันตรายกับตัวเองใช้วิธีตัดแบบนี้แต่ถ้าตัดแล้วยังไม่จบนะครับตัดแล้วเนี่ยหญ้ามันจะขึ้นตรงกลางเนี่ยเยอะ
ใช่ตรงโคน
เพราะมันปุ๋ยน้ำอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้วิธีการใช้ฟางข้าวคุมนะฮะผมแนะนำใช้ฟางข้าวคุมออกไปรัศมีเนี่ย50 เซน50 เซนรัศมีเมตรหนึ่งเลย คุมตรงนี้ การใช้ฟางข้าวคุมเนี่ยทำให้มันเจริญเติบโตเร็วเพราะว่ามันช่วยรักษาความชื้นในดินหนึ่งช่วยรักษาความชื้นในดินไม่ให้แบบความชื้นมันสูญเสียไปนะฮะแล้วก็เวลามีหมอกมาตอนเช้าเนี่ยหมอกก็จะมาจับตรงนี้แล้วมันก็ความชื้นก็อยู่ในนั้นต้นไม้สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วส่วนของการให้ปุ๋ยแล้วเรื่องของวัชพืชนะฮะมันจะคุมวัชพืชไม่ให้วัชพืชเกิดรอบๆโคนตรงนี้ให้ต้นไม้โตไปก่อนแต่ทางที่ดีไม่ให้มีหญ้าเลยแบบนี้จะดีที่สุดหลายๆท่านนะครับเข้าใจผิดนะ ทางใต้นี่ผมไปหลายสวนนะเขาบอกว่าถ้ามีหญ้านี่มันจะช่วยเก็บความชื้น
หน้าแล้งหน้า
หน้าแล้งจะช่วยเก็บความชื้นแต่ที่จริงนะครับมันไม่แล้งไม่ฝนนะไม่เกี่ยวอะถ้าสมมติว่าคุณมีหญ้าใช่ไหมมันไม่ได้ช่วยเก็บความชื้นอย่างเดียวมันกินความชื้นด้วย
แล้งจะไม่ตัด
มันกินทั้งความชื้นกินทั้งปุ๋ยทั้งอาหารในดินทุกอย่างเลยแล้วไม้ชนิดนี้นะครับเมื่อวานไลฟ์สดเนี่ยผมให้ดูแล้วนะว่า เหตุผลที่ทำไมไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันถึงโตเร็ว มันเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับเป็นพืชตระกูลถั่วแล้วในมันอยู่ในสกุลพยุงก็จริงแต่พยุงตัวอื่นไม่ได้มีแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าพยุงทุกตัวจะเป็นแบบนั้นสำหรับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเขามันมีเชื้อไรโซเบียมมีปมรากนะครับมีปมรากเขาเรียกว่าปมรากเนี่ยคือมีเชื้อไรโซเบียมตรงนั้น ปมรากนี้จะสามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาทำให้เป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติมันเลยทำให้พืชชนิดนี้โตเร็วพืชที่มีแบบนี้ผมยกตัวอย่างนะฮะพืชที่มีปมรากแบบนี้มีเชื้อไรโซเบียมแบบนี้นะ มีอย่างสมมติฉำฉา ทำไมฉำฉาถึงโตเร็วเพราะมันมีเชื้อไรโซเบียมแบบนี้นะฮะมันมีอยู่ในปมรากตัวไหนก็แล้วแต่ที่มีปมรากและเป็นพืชตระกูลถั่วมันจะสามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาทำเป็นปุ๋ยกินเองได้ต้นกระถินก็มี แล้วไม้ฮวงหัวลี่ก็มีเพราะฉะนั้นเข้าใจได้เลยนะครับว่าฮวงหัวลี่ทำไมมันโตเร็วทำไมมันเป็นไม้เนื้อแข็งแต่มันโตเร็ว นะฮะอันนี้คือความมหัศจรรย์ของไม้ฮวงหัวลี่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นพยุงสายพันธุ์อื่นที่ท่านเคยเรียนมาเนี่ยอันนั้นโอเคมันเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วมันโตช้ามากเพราะมันไม่มีเชื้อไรโซเบียมเราต้องให้ปุ๋ยเท่านั้นถ้าดินดีมันจะโตเร็วอย่างพยุงไทยนะ เราให้ปุ๋ยมันจะโตเร็วแต่ถ้าลองไม่ให้ปุ๋ยดู ถ้ามาปลูกคู่กันกับฮวงหัวลี่นะกับไม้พยุงไทยเนี่ยพยุงไทยจะโตช้ากว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรนะแต่ถ้าให้ปุ๋ยดีดินดีน้ำดีมันจะโตพอๆกัน แต่ถามว่าการเข้าแก่นเนี่ยฮวงหัวลี่เข้าแก่นเยอะกว่าแน่นอน 100% นะครับอันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะว่าที่เราต้องมาดูตรงนี้เรามาแนะนำตรงนี้เพราะว่าหงมู่เนี่ย ได้แนะนำนะครับแนะนำแล้วก็เชิญเกษตรกรเชิญชวนเกษตรกรปลูกทั่วทั้งประเทศไทยผู้ปลูกไปแล้วถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่มีประโยชน์ที่จะปลูกนะฮะตัวนี้มันเป็นรายได้ก้อนโตสำหรับเกษตรกรในประเทศไทยและเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินของเรา โอเคที่ดินเราแพงขนาดไหนแต่ถ้าปลูกตัวนี้เข้าไปด้วยเป็นสวนไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแพงกว่าเดิมอีกเป็น <laughs> ผมว่าเป็นเท่าตัว นะเพราะว่ามันเป็นมูลค่าเพิ่มสูงเนาะก่อนอื่นนะครับแนะนำพี่ใหญ่นะครับอีกคนหนึ่งพี่ใหญ่ก็คือผู้จัดการศูนย์คลอง13นะครับผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของหงมู่ไทยแลนด์นะฮะดูแลนะครับไม่ใช่ว่า ลูกค้าสัมพันธ์ด้วยนะฮะคือดูแลลูกค้าทั่วทั้งประเทศไทยดูแลเกษตรกรที่ปลูกแล้วต้องประสบความสำเร็จบริษัทเราไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะมาขายพันธุ์แล้วปิดบริษัทหนีนะครับของเราเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะทำธุรกิจระยะยาวร่วมกับเกษตรกรหมายถึง ตั้งแต่ปลูกนะครับเราสอนวิธีการปลูกทุกอย่างสายพันธุ์ขึ้นทะเบียนเราขึ้นทะเบียนกับไซเตสนะฮะไม่ใช่ขึ้นทะเบียนเองนะขึ้นทะเบียนกับไซเตสไซเตสนี่เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ทำยังไงจะส่งออกได้ต้องขึ้นทะเบียนกับไซเตสก่อนเราขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อย ดูแลเกษตรกรถึงขั้นปลูกเรียบร้อยจนโตเรียบร้อยถึงขั้นขายตลาดอยู่ที่ไหน นะครับขายยังเมืองจีนแล้วนำเงินจากเมืองจีนกลับมาสู่เกษตรกรนะครับเราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรไกลแค่ไหนเราก็ไปนะครับ77จังหวัดเราไปทั้งหมดเลยคุณนพนันท์ครับอันนี้ที่ปลูกมาเนี่ย1,000 ต้นเนี่ยอัตราการรอดเยอะไหมฮะ
ก็รอด 99%
99% คือพูดง่ายๆว่าตายไม่ถึง10ต้นนะทั้งหมดเนี่ย
มี ตาย ไม่ถึงนะไม่ถึง
ไม่ถึง10ต้น
ไม่ถึงนะ
อันนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยทุกที่ที่เราไปประมาณนี้นะครับประมาณนี้คืออัตราการรอดสูงมาก ว่ามันเป็นไม้ป่านะปกติมันเป็นไม้ป่าเก่านะฮะมันเป็นไม้ป่าของประเทศจีนของประเทศเวียดนามแต่ไม่รู้เป็นไรนะมาอยู่เมืองไทยเนี่ยโตเร็วกว่าเวียดนามโตเร็วกว่าจีนอีกนะครับ ก็อาจจะดินฟ้าอากาศเขาชอบแดดนะฮะแดดจะจัดหลายๆท่านกลัวว่ามันจะสู้แดดไหวไหม บางทีเมื่อกี้เห็นคุณโนนามบอกว่า มันโล่งๆขนาดนี้มันจะไม่แล้งมันจะไม่แห้ง <laughs> ที่จริงแล้วท่านลองดูใบข้างบนนะฮะเนี่ยเขียวปื้อเลย ที่จริงแล้วเขาชอบจัดๆอย่างเงี้ยฮะแดดจัดๆอย่างนี้เหมือนกับแล้งๆอย่างเงี้ยนะไม่เป็นไรครับถ้าหญ้าไม่ขึ้นนี่เขารู้สึกสดชื่นดีกว่าเดิมอีก คุณนพนันท์ครับที่ปลูกมานี่มีคนสอบถามไหมว่านี่คือต้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมีคนสนใจตามแบบนี้ไหมฮะ
มี คนก็ถามว่าต้นอะไร <laughs> เราก็แจ้งไปว่าเป็นฮวงหัวลี่ตอนแรกเขาไม่รู้จักหรอกฮวงหัวลี่คืออะไร
ครับ
ก็ต้องแปลว่าเป็นพยุงจีนพยุงเวียดนามก็ถึงจะพอเข้าใจ
อ๋อครับ
นะฮะ
แต่ก็มีคนสนใจที่จะดูหาข้อมูลแต่ว่ายังไม่มีใครปลูกตาม
ก็ไม่รู้ปลูกตามหรือเปล่าผมก็ให้เบอร์คุณใหญ่ไปก็
อ๋อ
มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
<laughs> มีแล้วใช่ไหมอ๋อครับอืม
ใช่ใช่
ก็มีคนเข้ามาดูอยู่ใช่ไหมฮะ
มีมาดูเหมือนกันฮะครับ
มีมาดูงานอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรหัวรุ่นใหม่นะครับท่านมีธุรกิจเยอะแยะหลายอย่างแต่ว่าพูดถึงว่าอยากเพิ่มมูลค่าในพื้นที่เนาะ
ครับ
ในที่ของเรานี่อย่างน้อยปลูกตัวนี้ขึ้นไปนี่มูลค่าเพิ่มที่ดินนี่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมันเป็นอะไรที่มันได้เพิ่มขึ้นมาที่ดินราคามันขึ้นอยู่แล้วนะ <laughs> แต่ตัวนี้เพิ่มเข้าไปเป็นสินทรัพย์เข้าไปพี่ใหญ่ครับ
ค่ะ
ในเขตนี้มีคนปลูกเยอะไหมฮะ
เอ่อ
นครปฐม
จะมีหลายรายค่ะบางเลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำแพงแสน บางเลนจะมีต้นใหญ่ที่เรา
อ๋อที่เราเคยไปใช่ไหมต้นใหญ่
ไปใช่ใช่ใช่ตรงนั้นจะมี
ตัวนั้นใหญ่มากเนาะ
ตรงนั้นใหญ่มากแล้วก็จะมีไล่ๆกันตรงนั้นนะคะมันเป็น ต้นเล็กกว่านั้นหน่อยนึง แต่
ครับ
นั่นแหละค่ะ
ถ้าสมมติท่านใดสนใจเกี่ยวกับการปลูกไม้ฮวงหัวลี่ขอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย โทรติดต่อพี่ใหญ่ได้พี่ใหญ่ครับเบอร์โทรฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ086-078-2120คือสอบถามการปลูกหรือการดูแลได้หมดนะคะ
หรือถามเรื่องต้นกล้าได้ไหม
ได้ค่ะต้นกล้าก็ได้ค่ะ
ได้นะครับเพราะพี่ใหญ่ดูแลนะฮะในเขตนี้พี่ใหญ่ดูแลในเขตภาคกลางตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหงมู่โดยตรง 100%
ใช่ค่ะ
หงมู่ 100% นะฮะถ้าท่านใดอยากมีความมั่นใจนะครับว่าปลูกไปแล้วมีตลาดแน่นอนนะฮะปลูกไปแล้ว มีคนมาดูแลให้แบบนี้มาดูว่าวิธีการทำยังไงจะประสบความสำเร็จเพราะมันเป็นพืชชนิดใหม่ในประเทศไทยนะครับติดต่อพี่ใหญ่ได้
ค่ะ
นะหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรคุณนพนันท์ครับสุดท้ายผมอยากให้คุณนพนันท์ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับท่านใดที่สนใจเรื่องนี้หรือยังไม่ได้สนใจแต่มาเห็นคลิปนี้
อ๋อก็อยากจะฝากไว้ ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นไม่ใหม่นะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นไม้ที่คิดว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่น่าจะเหมาะกับเกษตรกรเมืองไทย ก็มีหลายๆท่านที่มาดูบางคนก็จะเกษียณก็มาดูบอกโอ้ก็น่าสนใจก็เลยว่าคิดว่าคงจะน่าจะมีการติดต่อไปทางคุณใหญ่บ้างแล้วแหละยังไงก็เชิญชวนแล้วกันครับนะฮะ
ก็นี่คนปลูกจริงนะครับจากคนปลูกจริงนะฮะปลูกมาเนี่ยปลูกแล้วมันก็ไม่ค่อยตายนะมันก็โอเคนะแต่ทำเรื่องใหญ่เนี่ยพูดถึงว่าอันนี้ก็ยังไม่ถึง2ปีถ้าถึง2ปีนะครับถึง2ปี3ปีเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะใหญ่แน่นอนเส้นผ่านศูนย์กลาง 3-4 นิ้วเนี่ยเป็นไปได้เพราะแถวบางเลนเนี่ยเราไปดูมาหลายสวนนะฮะ2ปีครึ่ง3ปีนี่โอ้โห4นิ้ว5นิ้วอย่างนี้เลยฮะ ถ้าวันหนึ่งคุณน้อมนันใหญ่ขนาดนี้นี่คือจบแล้วมันจบแล้วครับมันโตแบบนี้แล้วรับรองว่าเดี๋ยวมันจะโตไปของมันเองนะฮะ แล้วอย่างหนึ่งที่ผมอยากฝาก เสริมนะครับให้เกษตรกรทางบ้านฟังว่าทำการเกษตรทุกอย่างนะครับ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายตายที่ตลาดนะครับสุดท้ายตายที่ตลาดก็คือถ้าปลูกของถูกยังไงมันก็ถูก ถ้าปลูกของแพงเนี่ยยังไงมันก็มีคุณค่ามีราคาแน่นอนนะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งเลยคือไม้ฮวงหัวลี่ และตอนนี้ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยอันดับหนึ่งเลยเป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มที่สูงที่สุดในประเทศไทยมีค่าเยอะที่สุดราคาเยอะที่สุดคือไม้ฮวงหัวลี่เช่นเดียวกันถ้าจีนซื้อแพง ประเทศไทยมีเท่าไหร่ผลิตเข้าไปเท่าไหร่จีนก็ซื้อแพงอยู่ดีของมันแพงยังไงมันก็แพงอันนี้คุณเริ่มจากตลาดนะครับลองคิดใหม่ลองคิดใหม่ว่าเราผลิตอะไรแล้วค่อยไปหาตลาดทีหลังปลูกอ้อยปลูกกล้วยปลูกยางปลูกมันสำปะหลังปลูกทุกอย่างมาแล้วเนี่ย ราคามันก็ตกต่ำเพราะว่าคุณปลูกไปแล้วก็ค่อยไปขายนะฮะแล้วราคามันอยู่แค่นั้นนะปลูกของถูกยังไงมันก็ถูกแต่ถ้าปลูกของแพงเริ่มจากในประเทศจีนเขาซื้อไม้อะไรที่แพงที่สุดอันดับหนึ่งก็คือไม้ฮวงหัวลี่ถ้าคุณเริ่มจากตลาดว่ามันแพงที่สุดและมีความต้องการเยอะที่สุดคุณมาปลูกแล้วไปส่งเขามันง่ายกว่านะครับอันนี้ลองเปลี่ยนแนวคิดนะครับว่าเกษตรกรหัวรุ่นใหม่ต้องเริ่มจากตลาดใช้ตลาดนำสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมขอบคุณคุณนพอนันต์ที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับแล้วเสียเวลานิดนึงแต่ว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรส่วนรวมทั้งประเทศนะฮะทุกคนดูนี่เป็นแรงบันดาลใจนะมาดูแล้วสวนก็ลงทุนขนาดนี้คุณนพอนันต์ลงทุนขนาดนี้นะฮะ ถ้าเราไม่มีที่เยอะไม่ต้องนะฮะไม่มีที่เยอะเราก็แซมไปได้ปลูกอะไรทำการเกษตรทุกอย่างคุณเอาตัวนี้ไปแซมได้นะครับมันเป็นรายได้ก้อนโตในอนาคตให้ท่านแน่นอนครับ มีเงินแสนเงินล้านแน่นอนถึงจับเงินล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับไม้ฮวงหัวลี่เพราะมันแพงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันนะครับที่สุพรรณบุรีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ